Science Gangster ก๊วนคิดวิทย์แก๊ง สวัสดีครับ นี่คือรายการที่จะสร้างความสนุกสนานสุดหลากหลายรูปแบบ ในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ผ่านการเล่น การสำรวจ หรือการตอบคำถามสนุกๆกับน้องๆก๊วนคิส และเหล่ากูรูวิทย์แก๊งที่จะสลับกันมาสร้างสีสันให้คุณผู้ชมได้อมยิ้มกับรายการ Science Gangster ก๊วนคิดวิทย์แก๊งและในวันนี้จะเป็นน้องหนูและพี่กูรูคนไหน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกัน
ขอโทษนะเจ้ที่ทำน้ำหกใส่กระเป๋าเจ้แต่ทำไมกระเป๋าเจ้ไม่เปียกน้ำเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันสิ
ทำอะไรกันอยู่ครับเด็กๆ
อุ้ยนั่งคุยอะไรกันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนทำไมน้ำมันหกเต็มพื้นเงี้ยลูกเกิดอะไรขึ้น
เลทำน้ำหกใส่กระเป๋าเจ้แล้วกระเป๋าไม่เปียก
กระเป๋าไม่เปียก
แต่พื้นเปียก
โอ้แต่พื้นเปียกลองดูซิว่ากระเป๋าไม่เปียกยังไงทำให้พี่การดูอีกทีแล้วหรือเปล่าว่าทำไมมันไม่เปียกเป็นแบบไหน
เออมันไม่เปียกจริงด้วยเนาะ
โอ้
เออมันไม่เปียกจริงด้วย
ไม่เปียกจริงๆด้วยลองเทลงได้ป่ะ
เออแต่พื้นเปียกอะเทลงมาเทลงมาฮะ
เราอยากรู้หรือเปล่าว่าทำไมกระเป๋าใบนี้มันไม่เปียก
อยากรู้สิครับ
อยากรู้
ไปหาคำตอบกันไปเลยไหม
ไปเลยค่ะ
ไป
ไปไปไปกันไปไป
ลุยไป come on
ไปมา
1 2 3เฮ้อ้าวไป
สอง
<laughs>
ลุกสิเราลุกกันไปถึงเวลาที่เราจะต้องไปแล้ว
มาลุกมาลุกมาไปอยากรู้ต้องมาไปไปไปดูข้างนอกกัน
เรา อยากรู้เราต้องไปหาคำตอบ
ไปไปเลยครับไป
ทาดา
เราแปลงร่างมาแล้วเห็นไหม
นี่ สงสัยไหมว่าทำไมพี่ทั้งสองคนต้องใส่ชุดแบบนี้
ทำไม ทำไมอ่ะ
สงสัย
เพราะแล้วว่าเราจะเป็น Science Gangster ไปหาคำตอบว่าทำไมสงสัยว่าอะไร
ทำไมถึงกระเป๋ามันไม่เปียก
ไม่เปียก
ทำไมกระเป๋าไม่เปียกแต่ว่าสงสัยกันไหมว่าที่แห่งนี้คือที่ไหนทำไมเราต้องมา
เออใช่ใช่
สงสัย
ตามหาตรงนี้ด้วย
ที่นี่นะครับคือบริเวณที่เรียกว่าสวนป่าภายนอกของพิพิธภัณฑ์พระราม 9 นะครับ
โอ้
ซึ่งข้างหลังบ่อบัวที่เราเห็นเนี่ยเราจำลองป่าที่ว่าพื้นที่ชุ่มน้ำที่เราต้องมาอยู่ที่สวนป่าภายนอกบริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำเพราะเมื่อกี้เรามีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องน้ำใช่ไหมว่าทำไมน้ำมันถึงหกแล้วไม่เปียกเราก็เลยมาเล่นมาหาคำตอบกันบริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งมันเกี่ยวกับน้ำของเราใช่
ได้ ใช่แล้ว
ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยพี่การจะเล่าให้ฟังว่าเรามีภารกิจอะไรต้องทำและเราจะทดสอบกันยังไงว่า ตกลงทำไมกระเป๋ามันไม่เปียกน้ำเราแปลงร่างมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะรวมมือกันเพื่อไปหาคำตอบว่า ทำไมกระเป๋าของหนูเนี่ยมันถึงไม่เปียกน้ำเขาเนี่ยทดลองด้วยอะไรแล้วเขาอะใช้อะไรในการทดสอบว่าเอ๊ะกระเป๋าใบนี้เนี่ยมันใส่เวทมนต์หรือว่าสิ่งพิเศษอะไรไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปพิสูจน์กันในสวนป่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินไป ทุกที่ตรงนู้นเลยเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปตรงนู้นไกลๆเลยนะ
เราจะไปผจญภัยกัน
ใช่พร้อมไหม
เดี๋ยวเราเจอน้ำเราจะเย็น
โอเค เดี๋ยวเราลงมือกันสักทีหนึ่งโอเคพร้อมไหมไป3
มา
4 เฮ้ไป
ไป ไปลุยลุยลุยไปเลยไปเลยครับไปเลยครับพี่การนำไป
ลุยเลยลุยเลย
จักไหมต้นนี้ต้นอะไร
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
พี่การรู้จักไหม
รู้จักปะไม่รู้จักปะไม่
พี่การก็ไม่รู้จักมันคือต้นมะกอกน้ำครับ
พี่การก็ไม่รู้จัก
ครับอ่ะทีนี้ดูใบก่อนพี่การให้ดูยังไง
แต่ว่าเราลองสังเกตซิว่ากระเป๋าที่น้ำมันหยดใส่เมื่อกี้กับใบไม้ที่เราเก็บมาเนี่ย ผิวของเขาเหมือนกันหรือเปล่า
มีอะไรเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกัน แต่เราเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันว่า ใบไหนเนี่ยที่มันหยดน้ำแล้วมันจะกลิ้ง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 แบบที่เราทำน้ำตกใส่กระเป๋าเมื่อกี้กันเดี๋ยวอันนี้เราลองเก็บไปก่อนไปตามหากันต่อเมื่อกี้รู้จักหกไปแล้วนะโอ้ตอนนี้เราได้
ลุยต่อลุยต่อ
ใบของต้นอะไรนะชุมเห็ดเทศ
ขอพี่ออมดูหน่อย
ขอพี่ออมดูว่าเป็นยังไงบ้างคะเราลองดูไปพร้อมๆกัน
นี่ชุมเห็ดเทศเห็นไหม ลองสัมผัสดูมันลื่นหรือมันสากมันนุ่ม
ลื่ น
นุ่ม
แล้วมันต่างจากใบมะกอกน้ำเมื่อกี้ไหม
ต่าง
เมื่อกี้เป็นไงใบมะกอกน้ำ
เล็ก
เดี๋ยวเราต้องไปลองนะ
มันเล็กแล้วผิวมันเป็นยังไงฉีกง่ายกว่าโอเค
อ๋อฉีกง่ายกว่าโอเค
นั่นแหละนี่แหละที่ความแตกต่างแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามันกันน้ำได้หรือเปล่า
เดี๋ยว ใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องลองพิสูจน์กันดูเราเก็บตัวอย่างไปหรือยัง
เก็บไปแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าโดเรมอนของพี่การก่อนโอเค
เก็บอย่าไปฉีกนะครับ เก็บใส่กระเป๋า ไปตะลุยกันต่อ
ไปลุย
ไปยังครับไปหาคำตอบกันต่อ
หูใบนี้สวยมากเละ
ถึงอันเด็ดลงมาแล้ว
<laughs> มา
อันนี้คือ
อันนี้คือต้นไทรครับมันคือต้นไทรเด็ดมาแล้วดูสิ
ลองดูโอ้โห อุ้ย
ดูลักษณะใบเปรียบเทียบกับที่เราเก็บมา
มันเรียบเรียบ
เรียบ
อันนี้มันลื่น
เลเล่าให้เลฟัง
ลื่นอันนี้เป็นไง
ส่วนอันนี้มันแบบ
สากไหม
ลื่นแต่ว่ามันก็แบบมี
ไป
อ้าวหูดอกบัวสวยมาก
สวยไหมสวยไหม
โอ้
รู้ไหมเนี่ยเขาเรียกว่าต้นบัวหลวงดอกมันลอยน้ำใบมันลอยน้ำ
โหเจ๋งอ่ะ อ๋อ
เป็นไง
น้ำมันไม่ชื้นนะ
เฮ้ย เฮ้ยลองดูดิ
มันเหมือนกระเป๋าเมื่อกี้ป่ะ
สังเกตนะวู
ลองดิลองเล่นเห้มือนไหมเหมือนกระเป๋าเมื่อเช้าไหม
อีกทีอีกที
อีกทีอีกทีว้าวโอ้เลสมาดูดิว่าบัวปี้มันอยู่ในน้ำกับบัวที่มันลอยขึ้นมาเนี่ยมันต่างกันยังไง
การที่มันกันน้ำเห็นไหมครับ เห็นไหมเวลามีสิ่งสกปรกเห็นไหม มันถูก ล้างออกไปหมดเลยในขณะที่อันเนี้ย ถ้าเกิดมันมีสิ่งสกปรกติดอยู่มันก็จะเป็นคราบแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาที่น้ำมันตกมาครับ พอน้ำมันไหลออกเห็นไหมว่าใบมันจะไม่หนักและใบมันจะไม่หักเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่กันน้ำเนี่ยน้ำก็จะคาตรงนี้แล้วใบก็จะหัก
นี่เลยมาดูแล้ว เอาละตอนนี้เราได้ใบไม้มากมายแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันว่าทำไมเนี่ยกระเป๋าเรามันถึงไม่เปียกน้ำโอเคไปลุย
เราได้ใบบัว ไปเลยไปกัน
เอา เอาละค่ะมาถึงเวลาที่เราจะมาทดสอบกันเมื่อกี้เราไปเก็บใบอะไรกันมาบ้างจำได้ไหมเอ่ย
อันนี้ใบอะไร
เลสกับเลลองดูสิคะ
ต้นใหญ่ๆ
ต้นใหญ่ๆพี่ออมเฉลยให้มันชื่อต้นมะกอกน้ำอันนี้ใบอะไรครับ
มันจะเป็นแบบเหลี่ยมเหลี่ยม
อ๋อเป็นเหลี่ยมๆเส้นใบมันเป็นยังไงบ้างคะอ๋อลื่นๆด้วยโอเค ชื่อต้นอะไรนะคะ
ชุมเห็ดเทศ
ชุมเห็ดเทศเราเคยเห็นไหม
ไม่มี
อันที่สาม
ต่อไป
อันที่สาม
เรสดูซิช่วยกันดูอันนี้คือใบของต้นไทร
ใบไทร
แล้วใบไทรล่ะคะ
ลื่นสุดเลยใช่ไหมไหนลองเรียงลำดับซิอันไหนลื่นมากสุดไว้ทางขวาลื่นน้อยสุดไว้ทางซ้ายเรียงลำดับไทรลื่นที่สุดใบมะกอกน้ำอันดับ2แล้วใบชุมเห็ดสากที่สุดนะ ทีนี้มาดูพืชน้ำบ้างพืชน้ำคือพืชที่ขึ้นอยู่ในน้ำตอนนี้เรามีใบบัวหลวงกับใบบัวสาย
หนูรู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้มันรู้สึกเหมือนขนค่ะ
มีขน
ไหนขอลองรูปหน่อย
อันนู้นมันกว่านะที่ต้นไม้ใบไม้ครับมันมีความลื่นความสากต่างกันเพราะว่าหนึ่งต้นไม้บางต้นมันมีขน แต่เรามองไม่เห็นเพราะมันเล็กมากเราต้องผ่า
ลอง
เราต้องตัด
ลองดูใกล้ๆ
ใช่ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูพันกับต้นนี่บัวหลวงนี่เหมือนกันมันก็จะมีขนมันจะมีความสากๆใช่ไหมส่วนพวกที่ไม่มีขนมันจะลื่นๆใบไม้เหล่านี้มันมีอยู่ใบหรือสองใบนี่แหละที่มันไม่เปียกน้ำ
ลอง
แต่เรายังไม่รู้ใบไหน
และเลสกับเลว่าเราจะต้องทำยังไงเพื่อจะทดสอบ
ว่ามันเปียกหรือไม่เปียก
หรือไม่
เอาน้ำใส่ลงไปโดยใช้ dropper
เดี๋ยวแจกอุปกรณ์การทดสอบก่อน
เรียงเอาใบไม้เรียงลำดับเหมือนเดิมก่อน
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะ เราคิดว่าเราจะสังเกตอะไรบ้างเวลาเราหยดลงไป
ก็คือตรงใบไม้ว่ามันจะเปียกไหม
โอเคเดี๋ยวเราตั้งสมมุติฐานกันละว่าเปียกหรือไม่เปียกอันนี้เขาชื่ออะไรนะคะใบนี้
มะกอกน้ำ
มะกอกน้ำ
เปียกแน่นอน
เปียกไหม
ติดแน่นเลยติดแน่นเลย
โอเค
ต่อไปลองดูใบที่สองสิ
โอเค
เปียกใช่ไหม
กลิ้งได้แต่มันจะเปียก
ค่ะ
ใบที่สามใบที่สามแล้วพี่การจะลองทดสอบดูว่า
เท
มันกลิ้งหรือเปล่า กลิ้งไหมคะ กลิ้งไหม
กลิ้ง
กลิ้ง ไหนเลลองดูซิเปียกหรือเปล่าลองดูซิลองสังเกตการหยดของน้ำโอเค อันนี้เป็น3ใบที่เป็นพืชบกนะคะพี่ออม
ทีนี้มา
เราลองมาดูกันต่อ
เริ่มที่ใบบัวหลวงก่อน ลองหยดสิ
บัวแล้วนะ
มันต่างกับ3ใบแรกไหม เห็นไหมว่าเห็นไหมมันกลิ้งเป็นหยดหยดหยดไม่เหมือนกับ3ใบแรกเนาะ3ใบแรกมันจะติดหนึบอยู่ที่ผิวใบอันนี้พอเรายกปุ๊บเห็นไหมมันไหลออกหมดเลย โอเคเราเจอแล้วว่าอันเนี้ยไม่เปียกทีนี้เรายังเหลือบัวอีกใบหนึ่งก็คือบัวสาย ลองดูบัวสายดิครับบัวสายเป็นยังไง แหมะติดเลย
ติด
ติดเลยเปียกเลยไม่เป็นลูกกลมๆเลยเห็นไหมไอ้ลองหยดอีกที เราเก็บพืชมาทั้งหมด5ชนิด ทีนี้สรุปเราเจอแล้วว่า ใบอะไรครับที่มันไม่เปียกน้ำ
ใบบัว
บัวหลวงใช่ไหม
ใบบัวหลวง
เพราะฉะนั้นมันคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดโดยบังเอิญเมื่อเช้าไหมที่เราทำกระเป๋าน้ำหกลงกระเป๋าแล้วกระเป๋าไม่เปียก
คล้ายๆ
ใช่ใช่ไหมก็เพราะฉะนั้นกระเป๋าเราก็เปรียบเหมือนใบของใบบัวหลวงเนาะทีนี้เดี๋ยวเด็กๆต้องจินตนาการนิดนึงเพราะตรงนี้เราไม่มีกล้องจุลทรรศน์เนาะนะครับก็คือการที่ใบบัวมันไม่เปียกน้ำเนี่ยเพราะว่ามันมีขนเล็กๆที่พี่ออมเล่าให้ฟังเนาะเวลาที่น้ำมันหยดลงมาเนี่ยสมมติที่เป็นก้อนน้ำเด็กแล้วมันเจอกับไอ้ปลายขนที่แหลมๆอย่างเงี้ยครับแล้วปลายขนเนี่ยมันจะมีสารคล้ายๆ wax อยู่คล้ายๆสารที่ไม่ชอบน้ำไม่เปียกน้ำอยู่พอหยดน้ำหล่นลงมาตึ๊กเจอขน มันก็จะกลิ้งอยู่บนขนกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างเงี้ยก็เป็นลักษณะเหมือนใบบัวนี้ในขณะที่เกิดถ้าเป็นใบบัวสายหรือใบไม้อื่นๆเนี่ยครับใบมันจะเรียบๆมันจะไม่มีขนแหลมๆแบบเมื่อกี้พอน้ำตกปุ๊บมันก็น้ำก็แผ่ตามผิวใบเงี้ยทำให้มันเปียก ทีนี้เนี่ยหลักการแบบนี้ครับ นักวิทยาศาสตร์เขาเห็นแล้วว่ามันมีประโยชน์นะเขาก็เลยไปประยุกต์ใช่ไหมพี่การ
เดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กันว่าเพราะอะไรเจ้าใบบัวเนี่ยมันถึงไม่เปียกน้ำกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปที่การทดลองที่สองของเรากันเลย
โอเคไปครับ
โอเค เมื่อกี้เราลองทำอะไรกันมา
เอาใบบัวบีบ
ไปหยดน้ำใช่ไหม
มันใบบัว
แต่เดี๋ยวเนี้ยอันเนี้ยจะสนุกกว่าเราจะทำอะไรคะพี่ออม
เรามีของให้เล่นแข่งกันด้วยอันนี้หน้าตาเหมือนอะไร
ฟังกติกาก่อน
เหมือนใบบัว
เหมือนใบบัวใช่ไหม
ใช่
ใช่
เราจะให้ใบบัวทุกคนคนละ1ใบภารกิจของเราวันนี้ก็คือ สังเกตก่อนหยิบเทียนขึ้นมาเลสเลเนี่ยจะต้องใช้เทียนไขทาตรงทางที่เป็นสีขาวตรงนี้ทาตั้งแต่จุดสตาร์ทจนถึงจุด finish อันนี้ ถูตามทางไปเรื่อยๆ
เบาๆนะระวังกระดาษขาด ตอนนี้ทุกคนเสร็จหมดแล้วเลกับเลสได้ทำการทาเทียนบนกระดาษเรียบร้อยแล้วแต่เราสองคนไม่ทำอะไรกับกระดาษ
เดี๋ยวเราจะหยดน้ำที่จุดสตาร์ทตรงนี้นะใครที่กลิ้งหยดน้ำไปบนเลนสีขาวนี่จากผึ้งตัวนี้ไปจนถึงกบตัวนี้ ได้ถึงก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะนั่นเองโอเคเริ่มเลยใครที่กลิ้งต้องเลี้ยงไปให้ดีนะต้องเลี้ยงไปให้ดีนะ
ไป
ของพี่การไม่ไปยังอยู่ที่เขาว่าสตาร์ท
เร็วเรสไปครึ่งแล้วนะ เรสไปครึ่งแล้ว
ของเราไม่ไปเลย
ของเรถึงไหนแล้วลูก
เลลองสังเกตดูซิ
เร็ว
เลไปต่อเลยไปต่อเลย
ถึงยังครับ
finish ถึงแล้วอันไหนถึงก่อนกันนะไอที่ทา wax หรือไม่ทา wax คะ
ทา
wax ถึงก่อนเนาะหนูไปแบบพุดพุดพุดเลยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็คิดค้นในการเอาหลักการเนี่ยเอาไปทำนวัตกรรมมากมายอย่างเช่นเป็นพวกสีทาบ้าน เราอยากรู้ไหมว่าสีทาบ้านเอา Lotus Effect ไปทำเนี่ยมันใช้ได้จริงๆหรือเปล่าอยากรู้เปล่า วันนี้มีอะไรแบบสนุกสนุกยิ่งกว่านี้มาให้เราได้ลองทดสอบกันด้วยนะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วจัดไปเดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์เข้ามาเลยอันดับหนึ่งนี่เราจะขอ
เอาแผ่นรองก่อน
เซตฉาก มีเปื้อนเล็กน้อยเนาะ
ไม่เป็นไร
เซตฉากว่านี่คือผนังบ้านของเรานั่นเองนะจ๊ะ ผนังบ้านของเราเนาะ
ใส่ลงไปเลย
ที่เราจะทำการลองดูว่าสีเนี่ยที่เขาใส่นวัตกรรม Lotus Effect นั้น มันเป็นยังไงกันแน่เนาะ
โอเค
เอาเบาๆปาดกับข้างบนก่อนลูกเอาไปกิ้งข้างบนก่อนโอเคพอละหมาดๆแล้วมาทาฝั่งนี้นี่
โอเค
ทำเส้น
หนูทาให้มันเขียวทั่วๆเลย
อุ๊
<laughs>
ทาไป
นี่เราจะกลายเป็นนักทาสีบ้านกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปรับจ้างได้
โอเคเดี๋ยวเราจะทำให้มันรอน้องเขาแห้งสักครู่ปิ้งสีที่เราทาเมื่อกี้ก็ได้แห้งเสร็จสมบูรณ์
แห้งไวเหมือน
เรียบเรียงสวยอุ้ยเรียบเรียงสวยไปแล้วนะคะมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านวัตกรรมที่เขาใช้จากใบบัวเนี่ยไอ้เจ้า Lotus Effect เนี่ยมันเนี่ยสามารถกันน้ำได้จริงๆหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่การจะทำการหยดน้ำลงไปนะบนผนังบ้านจำลองของเราเมื่อกี้นะแล้วเราก็ลองกลิ้งดูซิว่าหยดน้ำเนี่ยมันเป็นเหมือนบนใบบัวหรือเปล่านะแล้วเราก็สังเกตพร้อมๆกันพร้อมกันนะพร้อมกัน 1
ไปเลย
2 3เจ้าสีที่เขาใช้นวัตกรรมของ Lotus Effect เนี่ย มันจะสามารถทำความสะอาดตัวเองได้ด้วยนะพวกเชื้อราหรือว่าน้ำต่างๆเนี่ยก็ไม่เกาะติดที่ผนังบ้านของเรานั่นเองเขาก็มีการคิดค้นสเปรย์นะที่มี Lotus Effect ก็คือเวลาที่ฉีดสเปรย์นี้เข้าไปบนรองเท้าเนี่ย
ฉีดเกือบทุกคู่เลย
ใช่ฉีดหมดทุกคู่จะไปซื้อมาใช้แล้วใช่ไหมเขาเนี่ยฉีดไปบนพื้นผิวของรองเท้าเราเวลาหยดน้ำลงไปเนี่ยก็เหมือนใบบัวเลยทำให้รองเท้าของเราไม่เปื้อนนั่นเองนะ
เป็นไงครับเด็กๆวันนี้สนุกไหมตลอดทั้งวันทำกิจกรรมกันมาทั้งวัน
สนุกมากค่ะสนุกมากค่ะ
วันนี้เราก็ไม่ได้มาเรียนรู้นะคะเรื่องของ Lotus Effect
Lotus Effect
ไขคำตอบว่าทำไมของกระเป๋าของเราถึงไม่
เปียกน้ำ
เปียก
ถูกต้องและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความสนุกสนานในการไขปริศนากระเป๋ากันน้ำของเราในวันนี้นะคะ แล้วน้องๆเนี่ยอย่าลืมติดตามรายการ Science Gangster ในตอนต่อไปว่าจะมาพบกับพี่ๆคนไหนแล้วก็พบกับน้องๆคนไหนนะคะในวันนี้ก็ขอบอกลาน้องๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องราววิทยาศาสตร์ผ่านความสนุกสนานของพี่ๆและหนูๆ
บา ย
Science Gangster ได้ทาง NSMthailand